หลายครั้งนะครับเราเป็นคนที่ไม่รู้จะไปโทษใคร และเราก็จะโทษพระเจ้าเลย และนั่นเองเป็นเหตุให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มันวกวนนะครับเพราะว่าเราเรียกว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มาดูด้วยกันนะครับว่าพระคัมภีร์จะบอกอะไรแก่เรา
cgntv.
สวัสดีครับเป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับที่เราตั้งใจในการที่จะเฝ้าพระเจ้าในรายการ Living Life ผมศาสนาจารย์ดร.ประเสริฐ พรกีรติกุลจากชาปนสถานคริสเตียนกลางคริสตจักรกรุงศรีวังน้อยเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์ปฐมกาลในบทที่ 42 นะครับตั้งแต่ข้อที่ 26 ไปจนถึงข้อที่ 38
ปฐมกาลบทที่ 42 ข้อ 26 ถึง 38
เมื่อพวกเขาบรรทุกข้าวใส่หลังลาเสร็จแล้ว ก็ออกเดินทางไป เมื่อคนหนึ่งเปิดกระสอบออก จะเอาข้าวให้ลากินณที่หยุดพัก ก็เห็นเงินของเขาอยู่ที่ปากกระสอบนั้น เขาจึงบอกกับพี่น้องของเขาว่า นี่แน่เงินของฉันกลับคืนมาอยู่ที่ปากกระสอบของฉัน พี่น้องตกใจตัวสั่น หันหน้าเข้าหากัน พูดกันว่า พระเจ้าทรงทำอะไรอย่างนี้แก่เรา เมื่อพวกเขากลับไปพบยาโคบบิดาของเขาในดินแดนคานาอัน พวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแก่พวกเขาให้บิดาฟังว่า ท่านผู้เป็นเจ้านายของดินแดนนั้นพูดจาดุดันกับพวกเรา เหมาเอาว่าพวกเราเป็นสายลับดูดินแดนนั้น พวกเราเรียนว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ได้เป็นสายลับ ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกัน มีพี่น้อง12คน แต่น้องคนหนึ่งเสียชีวิตแล้ว ตอนนี้น้องสุดท้องอยู่กับบิดาในดินแดนคานาอัน แล้วท่านผู้เป็นเจ้านายของดินแดนนั้นตอบว่า นี่เป็นสิ่งที่ข้าจะรู้ได้ว่าพวกเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ คือให้คนหนึ่งในพวกพี่น้องอยู่กับข้า จงเอาข้าวไปเพื่อบรรเทาการกันดารอาหารที่บ้านของเจ้าแล้วออกไปได้ จงพาน้องสุดท้องมาหาข้า ข้าจึงจะรู้ว่าพวกเจ้าไม่ได้เป็นสายลับ แต่เป็นคนซื่อสัตย์ แล้วข้าจะปล่อยพี่ชายไป พวกเจ้ายังจะได้ค้าขายในดินแดนนี้ เมื่อพวกเขาแก้กระสอบข้าวออก ก็เห็นห่อเงินของแต่ละคนอยู่ในกระสอบของเขา เมื่อเวลาพวกเขากับบิดาเห็นห่อเงินดังนั้น ก็ทุกข์ใจ ยาโคบบิดาจึงพูดว่าพวกเจ้าทำให้พ่อพลัดพรากจากลูกของพ่อ โยเซฟก็เสียไปแล้ว ซิเมโอนก็เสียไปแล้ว แล้วยังจะเอาเบนยามินไปอีกคน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความทุกข์สำหรับพ่อ รูเบนจึงบอกบิดาว่า ถ้าลูกไม่พาเบนยามินกลับมาให้พ่อ พ่อจงเอาลูกชายทั้งสองคนของลูกฆ่าเสีย จงมอบเบนยามินไว้ในความดูแลของลูก ลูกจะนำกลับมาหาพ่ออีก ยาโคบบอกว่าพ่อไม่ยอมให้ลูกของพ่อไปกับพวกเจ้าเพราะพี่ชายเขาก็ตายแล้วเหลือแต่เขาคนเดียวถ้าเกิดอันตรายแก่ลูกของพ่อในเวลาเดินทางไปกับเจ้าเจ้าจะพาผมหงอกของพ่อลงสู่แดนคนตายอย่างเศร้าสลด
พระคัมภีร์ที่เราได้อ่านด้วยกันในเช้าวันนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกนะครับว่ามันก็เป็น ในการที่จะอธิบายเรื่องราวนะครับปฏิปต่อเพื่อให้เรามองเห็นภาพใหญ่แต่ว่ามันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์นะครับและเป็นสิ่งที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้สังเกตแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะพิจารณาเราก็จะได้ประโยชน์นะครับผมอยากจะให้เราดูนิดนึงนะครับและเป็นสิ่งที่เรามักจะได้กระทำผิดพลาดอยู่บ่อยๆนั่นก็คือในข้อที่28นะครับในข้อที่28ของปฐมกาลที่42ตรงนี้นะครับ28นะครับที่นี่บอกว่า ผู้นั้นจึงบอกกับพี่น้องว่าแน่เงินของฉันกลับคืนมาอยู่ในปากกระสอบของฉันพี่น้องตกใจตัวสั่นหันหน้าเข้าหากันและพูดกันว่าที่พระเจ้ากระทำดังนี้แก่เราจะเป็นอย่างไรหนอนะครับ พอเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยพวกเขานะครับตกใจว่าไปซื้อนะครับข้าวที่ อียิปต์นะครับแล้วทำไมเปิดออกมาแล้วมีนะครับเงินของพวกเขาอยู่นะครับและก็คิดว่าไอ้อย่างเงี้ย มันต้องเป็นเรื่องผิดนะมันต้องเป็นเรื่องที่ต้องถูกลงโทษ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอย่างไร สิ่งที่มันหลุดปากออกมานะครับก็บอกว่า พระเจ้าทำไมทำอย่างนี้นะพระเจ้าทำไมให้เกิดอย่างนี้ และนั่นเป็น อาการที่หลายครั้งพวกเราเองก็ประสบ และบางครั้งเราก็เป็นคนคิดอย่างนั้นด้วยทำไมพระเจ้าให้เกิดอย่างนี้ทำไมพระเจ้าให้เกิดอย่างนั้น คำว่าทำไมเนี่ยมันแสดงออกถึงการที่เราโทษเรากำลังโทษพระเจ้าเพราะเราไม่รู้ว่า จะหาใครเป็นผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยก็เหมือนกับพี่น้องของโยเซฟในเวลานี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าโทษพระเจ้าไปก่อนเลยนะครับแต่ว่าสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นผมอยากที่จะบอกนะครับว่า พระคัมภีร์ได้บอกแก่เรานะครับไอ อาการอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นนะครับผมอยากที่จะให้เราดูด้วยกันนะในพระคัมภีร์เอเฟซัสนะครับในพระคัมภีร์เอเฟซัสในบทที่4และในข้อที่17และในข้อที่18ได้บอกกับเราอย่างนี้นะครับเอเฟซัสในบทที่4ข้อที่17และข้อที่18ที่นี่บอกอย่างนี้บอกว่า เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าขอยืนยันและเป็นพยานในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ท่านอย่าประพฤติตามอย่างคนต่างชาติที่เขาประพฤติกันนั้นคือมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งไร้สาระ โดยที่ความคิดของเขาก็มืดมนไป และเขาก็อยู่ห่างจากชีวิตที่มาจากพระเจ้าโดยเหตุว่า ไม่รู้เท่าถึงการซึ่งอยู่ในตัวเขาอันเนื่องจากจิตใจที่แข็งกระด้างของเขานะครับพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกแก่เรานะครับว่าคนต่างชาติเนี่ยนะครับจิตใจก็ทำไมจดจ่ออยู่ในสิ่งที่มันไร้สาระ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องสิ่งที่มันเป็นความผิดบาปสิ่งที่มันเป็นการอกุศล ด้วยเหตุฉะนี้ความคิดของเขาก็มืดมน เมื่อความคิดของเขามืดมนเนี่ยเขาไม่รู้นะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเลยมันเป็นไปได้ยังไงนะครับอะไรอะไร ก็ไปโทษว่านี่แหละพระเจ้า เพราะว่าจิตใจของเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่ไร้สาระก็คืออะไร ทุกคนรักตัวกลัวตาย ทุกคนเห็นแก่ตัว เราไม่พิจารณาเลยว่าอะไรเป็นอะไร แต่เราด่วนสรุปเพราะว่าเราต้องการกันตัวเราเองออกมาฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าขอให้เราทำไมครับอย่าประพฤติเหมือนอย่างคนต่างชาติที่เขาประพฤติกัน คือจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่ไร้สาระก็คือการที่เราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและเมื่อเราเห็นแก่ตัวนะครับ จิตใจมันก็มืดมนเมื่อมันจิตใจมืดมนมันก็ทำไมครับไอ้ที่เราทำเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามคำนองของธรรม และสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า มันก็เกิดความกลัว ชีวิตของเราก็มีแต่ความหวาดกลัวอยู่ตลอดและเมื่อมัน ไม่ยอมที่จะยอมรับผิด เราก็จะต้องพยายามในการที่จะหาคนผิด และคนที่จะเถียงไม่ได้เลยก็คือพระเจ้า หลายครั้งก็จะเหมือนกับพี่น้องที่เราได้อ่านในพระคำเช้าวันนี้นะครับไปไปมาๆก็บอกทำไมพระเจ้าถึงทำอย่างนี้นะทำไมจะต้องให้ฉันเดือดร้อนอีกทำไมจึงมีปัญหาอย่างนั้นนะครับโดยที่เขาไม่มีเราเรียกว่าจิตใจในการที่จะสงบลงในการที่จะมองดูว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่นะครับ เหมือนกับเราเรียกอะไรพอวิ่งชนข้างฝาตูมนะครับแล้วถ้าเรา เป็นคนที่เราเรียกว่ามืดมนนะเราก็พยายามที่ทำไมพยายามที่จะดันฝาพยายามที่จะดันฝามันก็คงจะมีแต่เหน็ดเหนื่อยเจ็บตัวนะบาดเจ็บแน่ๆเพราะว่าเราเจอกับกำแพงใหญ่แต่ถ้าเราวิ่งชนตูมแล้วเราก็ทำไมครับเราเดินถอยออกมานะครับเราก็มองดูว่าไอ้ที่เราชนเนี่ยมันเป็นกำแพงกว้างใหญ่ขนาดไหนแล้วเราก็ทำไมครับเราก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ พระเจ้าก็จะทำให้เราทำไมสามารถที่จะมีการแก้ปัญหาแทนที่จะวิ่งชนเราก็วิ่งอ้อมสินะเราก็วิ่งอ้อมไปมันก็ไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่ถ้าเรามืดมนจิตใจมืดมนจิตใจแข็งกระด้างไม่รู้ว่าฉันจะต้อง ไปอย่างเนี้ยฉันจะไปอย่างเนี้ยนะฉันจะต้องโกหกฉันจะต้องไม่บอกความจริงนะเราพยายามปกป้องนะครับเราก็ดันทุลังนะครับและแน่นอนที่สุดถ้าเราดันทุลังไปแบบนั้น ถ้าเราลองได้โกหกหนึ่งเรื่อง เมื่อเราโกหกเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่สาหัสสากรรจ์เพราะว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีความจำที่ดี ถ้าคุณโกหก หนึ่งครั้งนะครับคุณก็จะต้องโกหกครั้งต่อไปเพื่อจะแก้สิ่งที่คุณโกหกในครั้งแรกแล้วเมื่อมันไปแบบนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีอยู่แต่ความกลัวนะเพราะเรากลัวว่าเราจะพูดผิดนะแต่มันต้องผิดแน่เพราะว่ามันโกหกทั้งนั้นน่ะแล้วเราไม่มีทางที่จะเราเรียกว่ามีความจำที่ดีในสิ่งที่เราโกหกไปตั้งเยอะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเหตุให้ชีวิตของเรานั้นมันเป็นทุกข์นะครับฉะนั้นผมอยากที่จะหนุนใจเรานะครับพระคัมภีร์ยอห์นในบทที่14บอกให้เราอย่างนี้นะครับว่า ยอห์นบทที่14ข้อ27บอกว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขที่เราให้แก่ท่านนั้น เราให้ไม่เหมือนกับโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกเลยและอย่ากลัวเลย แค่ฟังเราก็รู้สึกสบายใจพระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์จะมอบสันติสุขให้แก่เรานะครับและสันติสุขที่พระองค์จะมอบให้แก่เรานั้นมอบไม่เหมือนกับโลกให้ ฉะนั้นเราไม่ต้องวิตกและเราไม่ต้องกลัว เมื่อสักครู่นี้เราได้อ่านแล้วนะครับว่า ถ้าประพฤติตามอย่างโลกเนี่ย เราก็จะมืดมน แต่ถ้าเรามอบชีวิตของเราให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะได้รับการเปลี่ยนใหม่นะครับ พระคัมภีร์ได้บอกแก่เรานะครับว่า เมื่อเรามอบชีวิตของเราให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมให้พระเยซูคริสต์นำพาชีวิตของเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราได้รับการชำระ และเมื่อเราได้รับการชำระเราก็จะไม่ดำเนินเหมือนกับโลกนะครับโลกพยายามที่จะปกป้องตัวเองปิดบังตัวเองนะครับเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนั่นคือวิถีของโลกแต่ว่าเมื่อเรามาอยู่ในทางของพระเจ้าเราทำไมครับดำเนิน ตามแบบที่พระเจ้าจะหนุนจิตชูใจเราคือเป็นคนบริสุทธิ์ เมื่อเราเป็นแบบนี้สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คืออะไรมันก็ไม่ต้องมาจำว่าเอ๊ะ คนนี้เราพูดยังไงคนนั้นเราพูดยังไงคนนี้เราไปโกหกเขายังไงอะไรพวกนี้มันไม่ต้องอ่ะเพราะว่าทำไม ก็เราพูดแต่เรื่องความจริงความจริงก็คือความจริงพูดกี่ครั้งมันก็ไม่ผิดมันก็ไม่มีการที่จะต้องมาวิตกไม่ต้องมากังวลเมื่อมันไม่ต้องวิตกมันก็สุขครับฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงบอกว่าเราให้สันติสุขแก่เจ้าสันติสุขที่เรามอบให้นั้นไม่เหมือนกับโลกให้ ไม่เอาแบบวิถีของโลก ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องวิตกและเราก็ไม่ต้องกลัว นอกจากที่พระองค์จะให้คำแนะนำแล้วพระองค์จะบอกไงเราอยู่กับเจ้านะพระองค์จะอยู่กับเราฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นว่าปกตินะครับคนก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ถ้าเราดำเนินตามวิถีของโลก จิตใจเราก็มืดมนแต่ให้เราเข้ามาในองค์พระผู้เป็นเจ้ารับการชำระเพื่อชีวิตของเรานั้นจะไม่ต้องวิตกและไม่ต้องกลัวโอเคครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ความรักของพระองค์ได้สำแดงออกในทุกมิติในทุกวิถีทางหลายครั้งที่เราไม่รู้ว่าทำไมเราจึงมีแต่ความทุกข์เราจึงมีแต่ความกุ้มใจแต่บัดนี้เรารู้แล้วเพราะว่า เราเดินตามแบบ วิธีของชาวโลก ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะกล้าที่จะมอบชีวิตให้พระองค์อย่างจริงจังเพื่อรับการชำระเพื่อรับเอาชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เพื่อเราจะไม่ต้องวิตกและเราจะไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราจะอยู่ในสันติสุขของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ขอวันนี้เป็นวันที่เราทั้งหลายจะนำเอาสันติสุขของพระองค์มานำเนินชีวิตสำแดงออกขอบคุณพระเจ้าเราจึงขอมอบ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอบคุณมากที่เข้ามาร่วมชมในรายการ Living Life ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีของ CGN TV ไทยแล้วก็ยินดีนะครับถ้าจะเสนอความคิดเห็นคำแนะนำคอมเมนต์ต่างๆในข้างล่างนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพร